สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะเล่นเกม GTA San ในตอนที่ 17 ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับมาเรามาทำภารกิจต่อไปกันเลย ภารกิจของ CV ตรงนี้นี่เองใกล้ๆครับ มา ก่อนอื่นเราต้องหารถก่อน ตอนนี้ไม่มีรถสักคันเลย ไปที่ไฮเวย์ไปหารถดีกว่าครับ ถือ ไป ใช้มือเปล่าไปครับ เดี๋ยว ผู้คนจะตกใจกัน มา วิ่งไปหารถก่อน CJ เฮ้ยมีแต่จักรยานว่ะ มีรถไหมพวก รถเจ๋งๆสักคันหนึ่ง รถอะไรวะ รถคนปู่เหรอ คันนี้ก็ได้ ลงจากรถซะ ฉันขอยืมรถหน่อยพวก มาฮะ ไปภารกิจ CV กัน Let's go เป็นภารกิจอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ภารกิจของซีซ่าครับ น้องเราครับ ซีซ่าก็คือน้องเขยใหม่เรา ครับ โอเค ตรง กระท่อมนี้เอง ใกล้ๆฮะท่านผู้ชม นี่ วูซิมู กำลังรอใครสักคน
Where is this guy?
เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยเฮ้ย
Hey, I've been waiting forever, man.
ไม่มีใครสักคนเลยนายรีบมาทำไมเนี่ย
Where the hell you been? Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
ขอโทษ ครับพี่ แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน
Right. You just happened to show up 5 minutes after everybody else.
โอเคนายจะโชว์ออฟสิ ว่านายมาก่อนใคร
When the gasoline runs through your vein like a burning passion,
คนเรา ต้องหา
you know when it's time to race.
อะไร คั่นเวลาก่อน
I think you're getting high on that country air, man.
ทำ สมาธิก่อนแค่ เออได้ฉันยอมนาย ก็ได้
Hey, CJ, look.
เฮ้ย CJ
You haven't been to one of our meets before.
ใครเนี่ย
Where you from, friend? I'm from Grove Street Fair,
นายชื่อมานายมาจากไหนอะกอฟสตรีทโลซันโตส
Los Santos. What's that?
นายมีปัญหาอะไรเปล่า
Really?
ไม่หรอกฉันแค่ถามเฉยๆอะ
This isn't a parade, pal. You know, you gotta be careful. Woodsy Moo.
ฉันชื่อวูซีมู
Well, my friends call me Woodsy. How you doing?
ยินดีที่ได้รู้จัก
CJ.
ฉัน CJ
Carl Johnson.
คาจอห์นสัน
Listen, out here we like to race for cash or pink slips.
ไม่จับมือก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมา แข่งรถ
It's your choice.
จะ แลกรถ
Get your car started.
จะเอา รถหรือจะเอาเงิน
We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
ขอให้นายโชคดีแล้วกัน แข่งรถให้สนุกนะโชคดี โอเคครับ
Something real strange about
ฉันไม่ไว้ใจหมอนั่นเลยนะ
Be careful, CJ.
พี่ระวังตัวไว้หน่อยก็ยังดีนะ
Sure.
โอเค ฉันจะระวังตัวให้ยังดีเลย มาฮะ แข่งรถครับ มาตี แข่งในไร่ครับ ต้องชนะครับ แข่งรถฮะ มาฉันโดมินิกโทริโต้เว้ย มาที่หนึ่งครับ ใช้รถคุณปู่ด้วย มาไงเป็นไงเราฮู้ฮู้ รู้จัก CJ โทริโต้ไหม มา ลองไปเลยครับ เลยเบาหน่อยเดี๋ยวตกน้ำ ฉันนี่อันดับหนึ่งเอ้ยเลือกแข่งรถเกือบไปแล้ว เบาเบรกหน่อยฮะ มา เอ้ยจะความ ก็อย่าความพวกแล้วขวาไป ก็แล้วขวาไปทีนึงฮะ เบรกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันตามหลังมาแล้วว่าได้ยินเสียงอยู่ ตรงไปเรื่อยๆครับวู้ฮู้ พอวอลเกอร์ยังอายฉันเข้าใจไหม พอวอลเกอร์ยังไม่ค่อยกล้าแย้มกับฉันเลย มาทางนี้ เฮ้ยเอ้ยเฮีย ทะลุฟาร์มไป มาทางนี้ ก็เลี้ยวซ้ายไป ทางนี้ฮะ เฮ้ยได้ยินเสียงตามหลังมาแล้ววะ เราชนะ CJ ฉันมันมือหนึ่งอยู่แล้ว ก็เลี้ยวขวา มา ดีนะเอารถยางใส่ยางออฟโรดมาครับเฮ้ยรถ เจ้าถิ่นมาว่ะเฮ้ย ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วฮู้ฮู้ จันสคาจอห์นสัน นักแข่งอันดับหนึ่งของที่นี่รู้จักไหม มา ต้องไปเลยครับ เลี้ยวซ้าย มา เฮ้ยเบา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 เกือบไปแล้วเอ้ยเกือบไปแล้วดีนะเอายางออฟโรดมาครับ รู้จักไหมคาจอห์นสัน นักแข่งระดับโลกอย่างเร็วสุดนะครับ ขึ้นเขาแล้วครับสุดยอดไหมฮะ เฮ้ยมีลบดาวด้วย ทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปครับ อ้าวรถคู่แข่งเราไปไหนหมดแล้ว งวยแดกกันหมดแล้วเหรอ มา เจอรถทุงปู ขับรถครับไปฮะ เลย ขึ้นเขาแบบชิวๆอะ มา ชิวเฮ้ยอย่าคว่ำ เฮ้ยลงไปสิ เวยเลย นะครับตรงไปเรื่อย ก็เลี้ยวซ้ายตัดผ่านตรงนี้เอ้ยเอ้ยอย่าคว่ำนะเว้ย มาไกลแล้ว มาฮะ ชนะหรือเปล่า เฮ้ยค่อยๆเฮ้ยแชทไฟอยู่หน้าอู้หูได้ 5,000 ดอลลาร์ครับโคตรเจ๋งฮะ สุดยอดผ่านในเทคเดียว เป็นไงล่ะ ฉัน CJ ทริโตเว้ย โอเค มา ได้รถครับ CJ เลือกเอารถครับ อู้ย เยี่ยม
Drive with style, Carl Johnson.
นายขับ รถโคตรเจ๋งเลย CJ
I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge.
นายไป เรียนขับรถมาจาก ไหนอ่ะ
As for me, I'm a man who honors his bet.
ฉันยอมรับในตัวนาย ได้ทั้งเงินได้ทั้งรถเอาไปเลย
Well, you learn pretty fast with the police on your ass.
พอดี ฉันอยู่ในเมืองต้องเอาตัวรอดจากตำรวจอ่ะ
Listen,
โอเค
it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our little sport.
มันก็ไม่ ใช่เหมือนอะไรหรอก CJ เราต้องเอาตัวรอด ให้มากกว่านี้
Yeah, thanks for the advice.
โอเคขอบคุณมากนะ
Okay,
ไว้เจอ กัน
I gotta go.
อ๋อก็จะไปเดี๋ยวก่อน
You know what?
นี่
If you ever find yourself in San Fierro,
นามบัตร ฉันอยู่เมืองซาฟิโล
maybe you can do a little business together.
ถ้านายมีปัญหาอะไรติดต่อฉันมาได้เลย นะ
Yeah, I might just do that.
โอเคเยี่ยมมากเลย
I guess that's our wake-up call.
นั่นเสียง ตำรวจรถมาแล้วตำรวจรถตำรวจ มาแล้ว
Nice meeting.
ไว้เจอกันใหม่ CJ โอเคครับ ได้ทั้งรถได้ทั้งเงินฮะวู้ฮู้โคตรเจ๋งฮะ มา ผ่านครับ สุดยอดมา CV ขึ้นตรงนี้แล้วทำต่อเลยฮะ ไม่ลีลาไม่รีรอ นะ ฟีเวส my love มาเฮ้ยพระเอกภาค3นี่ว่ะฮู้โผล่มาในซีนนี้ครับเฮ้ยแคทเธอรีน่าอุ้ยไปหอมแก้มไอ้พระเอกภาค3แฟนคนใหม่เหรอ
Pig!
ไอ้หมูโง่
What I do now?
อะไรของเธออีก
Oh, so this is where you've been, eh?
นาย แกล้งโง่ใช่ไหม
This is how you repay my tenderness?
เธอไม่เคยนายไม่เคยง้อฉันเลย
You prefer the curves of some car to those of a real woman?
นายหลงไหล รถมากกว่ารูปร่างของฉันเหรอ
Catalina, you called it off, remember?
ยุบปาก ไปแน่แคทเธอรีน่า
Just business.
ฉันจะให้ฉันทำยังไง เล่า
What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I
ฉัน จะหวดรถนาย
love you! When I say I'm no interested no more, I mean that I
จะ ทำอะไรเนี่ย รู้ไหมเวลาฉันโกรธอ่ะ
love you!
แสดงว่าฉันห่วง
When I say that I miss you!
นาย ฉันรักนายอย่าทำอย่างนั้นนี่มันรถคันฉันนะ
I did this for us, for me and you.
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเราอยู่นะเจ๋ ละ
It's too late.
ทุกเพื่อเรางั้นเหรอ
I don't love you no more.
นายไม่เคยสนใจฉัน อะไรสักอย่างเลย
I love another, okay?
แม้แต่เรื่องเดียว
Yo, what the
ฉันไปหาคนใหม่คนรักใช่ไหมของฉันดีกว่า
I cannot keep my passions holed up.
นี่มันเรื่องของนายคนนี้
That was a good release.
คือ
Like hitting a man with a frying pan while he sleeps.
คนรักใหม่ของฉันพระเอกภาค 3ครับอ๋อ
This girl?
นี่ไงผู้ชาย คนใหม่ของฉัน
This is my new man.
ดีกว่านายอีก
Are you jealous?
มีทั้งเงินมีทั้งเสน่ห์
Are you going to fight?
หล่อด้วย
Ah?
ฮะไม่
Jealous and a coward.
ฉันไม่สนใจเธอแล้วก็ได้
Now let's race!
หุบปากไปซะมาแข่งรถกันต่อเลย เฮียละศึกชิงผู้หญิงฮะ
Bitch.
อย่าตายเถอะวะ ไม่ง้อก็ได้วะฉันรักรถกว่าเธออีก มา รอบสองครับอุ้ย คราวนี้รถสปอร์ตครับ โคตรเจ๋งครับ เลยมีแต่รถเท่ๆเฮ้ยชนต้นไม้เป็นหนึ่งครับ มา ค่อยๆครับ เอ้ยลงไปเลยพวก มาเลี้ยวขวาไปทางที่ดีคือทางลัด มา รู้จักไหมคาจอห์นสันเทเลโต มา drift โชว์หนึ่งทีครับโอ้โหโคตรเจ๋งฮะบอกเลย เรื่องแข่งรถไม่เคยเป็นสองรองใครแล้ว เบรกเบรก มาลงเนินครับยางออฟโรดเลยฮะ มาแข่งกันเลยดีกว่าอย่าพูดมาก ก็คือไอ้แคทเธอรีน่าได้ผู้ชายคนใหม่แล้วครับ ก็เลยมาท้าแข่ง มา ยางออฟโรด ใช้ได้อยู่ ใจเย็นๆใจเย็นครับหมายถึงผมนี่แหละใจเย็นฮะ ถ้าความนี่เริ่มใหม่แล้วเฮ้ยกดไม่ติดเว้น เสียงรถมาแล้ววะ เลี้ยวขวาทางนี้ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้อย่าพึ่งสิพวก มาทางนี้ เฮ้ยเบาคันเร่งหน่อย เบรกเบรกเบรกข้ามสะพานเราจะข้ามสะพานต้องเบาคันเร่งอย่าให้ตกน้ำเป็นอันขาด มา เอาสปอร์ตมาใส่ยางออฟโรดฮะ มาแข่งสุดยอดเลย CJ ได้ยินเสียงรถมาแล้ววะ เฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อยเบามาทางนี้ ลัดฟาร์มขวามือนะครับเบรก ไปโอเค ค่อยๆไป CJ เฮ้ยเฮียชนรั้วหยุดชะงักเลย ค่อยๆไปผมจะไม่เห็นมันตามมาเลย ตอนนี้เราดำโด่งอยู่ฮะ มา เหมือนทางที่เรากำลังจะขับกลับเลยฮะ อย่าชนรั้วอย่าชนเสาไฟ ไม่งั้นมันจะหมุนได้ มาเลี้ยวขวามาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรง
Did you steal your license?
ไป เย็นๆCJ นายต้องผ่านในครั้งเดียวนะ มาเข้าทางออฟโรดแล้ว มา เฮ้ยเฮียเกือบไปแล้วไปไป อย่าเพิ่งมาเลยฮ่าฮ่า เหมือนผมจะนำอยู่คันเดียวครับ ใจเย็น CJ อย่าให้ตกน้ำ มา ไปเรื่อยๆครับเร็วสุดนะครับผม มา ไปเรื่อยๆเร็วๆอย่าคว่ำนะ ชะลอชะลอหน่อยพวก มาดูด้านหน้านี่ มา ไป let's go เฮ้ยต้นไม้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 เอ้ยเกือบไปแล้ว ดูไปปัดปัดปัดดีจังเลย โอ้โหกดไม่ติดกดไม่ติดเวน ไปไปไป เส้นชัยอยู่ในหน้าแล้ว วู้ฮู้ ครับมาในเทคเดียว เป็นไงเล่าสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เฟี้ยวเท่าผมหรอก มา โอเค ผ่านครับ มา ดีใจสุดแล้วครับ CJ
You had the unfair advantage.
ได้มันโกงนี่ CJ
Being a better driver ain't no unfair advantage.
การแข่งรถ ไม่มีการ โกงหรอก
You think you're clever, but it is you who is missing the point.
คุณผู้หญิง เนี่ยฉันก็ไม่เลือก ไง
Not only was he racing,
ฉันจะย้าย ไปอยู่กับ
but he was satisfied.
พ่อหนุ่มพระเอกภาค 3ฉันจะเลือก
Full.
เขา
What are you gonna say about
แล้วเธอจะเลือกฉันไหม
The advantage of stick shift, I guess.
ไม่อ่ะ ฉันอยู่อย่างนี้ดีแล้วดีแล้ว
Yeah, whatever. Anyway, man, what is it?
เธอจะไปก็ไป ซะ
Cash or pink slip?
ฉันไม่สนใจเธอแล้วอ้าวนี่
There you go.
ขอบใจมากนะ CJ ไว้เจอกันไม่ต้องเจอกันอีก
Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you.
นะ ฉันจะไม่มีโทรมาหานายอีก นี่ คือ
Hey, wait a minute, bitch.
อะไรเนี่ย
What is this shit?
The deed to a garage in San Fierro.
นั่นคือ อู่ของฉันอยู่ฟาชูโล
My lover needs his car so we can go to Liberty City.
นี่คือ ตัวจำนำของฉัน ฉันจะย้ายไปอยู่กับ Liberty City กับแฟนฉันเพลงภาค3 โอเค
Yeah, whatever.
ฉันเข้าใจแล้ว
Have a good time.
จบการช่วงเวลาที่ ดี
I will.
โอเคให้ถามใหม่จะเลือกใคร ฉันไม่เลือกเธอ
Okay.
Go. I ain't gonna miss
โอเคไปซะ
Goodbye.
โอเค goodbye โอ้โห เดิมพันอู่ซ่อมรถเลยครับโอ้โหเรียบร้อยคาทีน่าหนีไปกับพระเอกภาค 3 ที่ Liberty City จนได้ฮ่ามาโอเคครับ ในตอนที่ 17 นี้ SGM ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 18 ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับมา